สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะคะ วันศุกร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ FC ค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการจอเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยก็รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปรับชมวันที่ 15 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ FC ค่ะ วันที่ 15 นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 2 และ 1 เด่นรอบบ่าย 1 และ 0 ทุกคนมาดูมา 1 2 9 3 6 พี่น้อง 1 2 2 1 มาทั้งหนาพี่น้องคะเด่นมา 2 นะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันหลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะ5กับ 0 ค่ะทุกคน รอบบ่ายนะคะทุกคน จะให้เด่น 1 และ 0 มา 3 1 6 4 9 เด่นมา 1 ทุกคนค่ะคู่เข้าคู่ 1 6 6 1 นะคะ เข้าคู่ตัวไม่เด่นพี่น้อง เอาไปต่อนะคะ ทุกคนก็ไหลบ้างนิดหน่อย ไหลทั้งไหลทั้งหลุดแล้วค่ะพี่น้องคะ รอบบ่ายวันที่ 16 นะคะทุกคน วันที่ 16 วันศุกร์จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้ 1 และ 0 นะคะ รอบเช้า เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น FC ขาขอโทษขออภัยทุกคนใจลืมเสียบก็เสียบไม่ <laughs> มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 1331 11 1661 1 1221 1991 1001 ค่ะ 0 ค่ะ 0330 0220 0660 0770 0990 0440 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 3 และ 2 ค่ะ FC ค่ะ 3 ค่ะ 3113 3003 3663 3443 3993 3223 ค่ะ 2 นะคะ 2112 2002 2662 2442 2992 2772ค่ะทุกคนค่ะประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นกันนะคะ1032นะคะ FC ค่ะ1331 1221 1001 0330 0220 3กับ2รอบบ่าย3113 3003 3223 2112 2002 FC ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข 6 และเลข 1 ทุกคนวันศุกร์เบิ้ลประจำวันคือ 66 และ 11 เลข 6 กับเลข 1 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า 1 และ 0 เด่นประจำวัน 6 และ 1 เป็น 1611 ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน 0 ค่ะ 0660 0110 ติดคู่ตัวเด่น 0110 นะคะ 3 กับ 2 และ 6 กับ 1 เป็น 3663 3113 ติดคู่ตัวเด่น 3113 2 ค่ะ 2662 2112 ติดคู่ตัวเด่น 2112 นะคะ FC ขา เป็นยังไงบ้างคะทุกคนมีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ชอบก็ตามต่อนะคะ FC ขาไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะ สถิติก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องบ่ได้เข้าทุกมื้อแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะทุกคนคะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะ วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เนาะค่ะทุกคนวันศุกร์ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมานะคะสำหรับวันนี้ใจก็ขอให้ FC ทุกๆท่าน โชคดีค่ะโชคโชคมันมันๆกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ